ทุกคนเชื่อเรื่องจังหวะเวลากันบ้างไหมคะ เวลาที่ใช่ มักจะมาพร้อมกับบางอย่างที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่ามันจะต้องเกิดขึ้น บางคนเจอจังหวะเวลาที่มาพร้อมกับเรื่องที่ทำให้ยิ้มได้ บางคนเจอจังหวะเวลาที่มาพร้อมกับเรื่องที่ทำให้เราอดพูดไม่ได้เลยว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเราด้วยวะ TokTaKorn วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังค่ะ วันนี้เช้ากว่าปกติ TokTaKorn เองได้เดินทางที่มอ มหาลัยอย่างสมบูรณ์ ซึ่งก็ได้เจอเพื่อนที่มาเช้าเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เราแทบไม่เคยได้พบกันในเวลานี้ ส่วนมากเราจะพบกันในห้องที่เราได้มีโอกาสได้เรียนด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็ชวนกันขึ้นไปนั่งรอระหว่างห้องเปิด และก็เริ่มพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆมากมายที่เราได้พบเจอกันมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนที่หนักอกหนักใจกันว่าเราจะทำโปรเจกต์ โปรเจกต์ที่เราเจอ โปรเจกต์ที่อาจารย์สั่งมา ให้มันผ่านพ้นไปได้อย่างไรดี หรือแม้การฝึกงานที่เราต้องเริ่มวางแผน และก็จริงจังกับชีวิตว่า ไอ้ตั๋วฝึกงานใบเนี้ย มันจะนำทางให้เราไปพบกับคำตอบที่มันใช่สำหรับตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่เราเรียนมาหรือเปล่า หรือไม่ว่าจะเป็นการท้อกับการเรียนภาษาอังกฤษ ซึ่งเราเองเราก็เคยพบกับปัญหาเช่นนี้มาก่อน เราก็เลยได้แนะนำไปถึงวิธีที่สนุกด้วยแล้วก็ได้ภาษาอังกฤษด้วยเช่นกัน ซึ่งเราก็ให้กำลังใจว่าก่อนที่เราจะหลงไหลกับภาษาอังกฤษได้ขนาดนี้ เราก็เคยท้อ เราก็ล้ม เราก็พยายามมาหลากหลายวิธีเช่นกัน แต่เราก็ไม่ได้เก่งในแบบที่ว่าเป็น professional ในของภาษาอังกฤษเลย ไม่ใช่นะคะ เราก็แค่เป็นคนคนหนึ่งที่เราอยากจะส่งต่อวิธีที่มัน มัน work แล้วก็เป็นวิธีที่คุณไม่ต้องมาลองผิดลองถูกแบบเรา โอเค เมื่อเราท้อ แต่ตราบใดที่เรายังเห็นว่ามันยังคงจำเป็นกับเป้าหมายของเรา แล้วเรามีสิ่งเนี้ยที่ต้องใช้อ่ะ เราก็คงจะทำมันได้ในต่อไป พอเราเห็นภาพแล้ว ภาพในที่เราวาดฝันเอาไว้ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่มัน ว้าว มัน มันเซนซิทีฟต่อหัวใจเรามากเลย ซึ่ง background ของครอบครัวแต่ละคนเขาก็มีวิธีการ take care กัน ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป หรือแม้จะเป็นเรื่องราวของความรัก ครั้งแรกที่มันคงจะเจ็บใจไปตลอด แล้วก็อาจจะเป็นแผลเล็กๆ ที่มันยังอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ หรือแม้แต่เรื่องราวที่เพื่อนไม่เคยบอกใคร แต่ว่าเพื่อนเลือกที่จะถ่ายทอดออกมาให้กับเราได้ฟัง และแน่นอนแน่นอนค่ะว่าเราไม่ไปบอกใครต่อ เพราะว่าเราคือพื้นที่ปลอดภัยของเขาแล้ว บทสนทนาเหล่านี้เริ่มที่จะดีขึ้น ลงลึกขึ้น เราต่างสบตากัน ระหว่างพูดถึงความเข้าใจกัน บวกกับน้ำเสียงที่เราตอบกันไป ตอบกันมา มันเริ่มสั่นเครือ แล้วมันทำให้ TokTaKorn ได้รู้สึกแล้วก็เข้าใจว่า นี่สินะถึงเรียกว่าพื้นที่ปลอดภัย มันเป็นแบบนี้นี่เอง highlight keyword สำหรับ episode นี้ ก็คือการให้กำลังใจ เข้าใจ แนะนำ แชร์เรื่องราว และจะขาดไม่ได้เลยก็คือความเชื่อใจ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน TokTaKorn เชื่อว่าทุกคนเองก็มีเรื่องราวที่ประสบพบเจอในชีวิตในแต่ละวัน แตกต่างกันไปมากมาย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องที่เราเจอนั่นเองค่ะ และบทสนทนาเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย เราคงต้องขอขอบคุณเพื่อน ขอขอบคุณตัวเอง ขอขอบคุณจังหวะเวลาที่ตรงกัน โดยไม่ได้นัดหมาย สำหรับวันนี้ TokTaKorn คงต้องขอตัวลาไปก่อน และเราจะมาพบกันใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ